เฮ็ดเฮ็ดเฮียจะร้อนนึงแหม
อ่าไม่ยังไงไม่
จะร้อนมาท่านได้
มันความ
วันนี้ยายน้อยมาเที่ยวตลาดตลาดนัดบ้านเฮาเนาะจ้ะ นี่เพิ่นก็มาขายผ้า วัน ตลาดบ้านเฮาสิมีแค่วันเสาร์เนาะ วันเสาร์ถึงจะมีตลาดนัดครั้งหนึ่งเพราะว่าบ้านเฮาเป็นบ้านบ้านป่า แต่สิมีอันนี้แม่ค้าเชียงรายเด้เพิ่นมาขายนี่ ดูสิ แม่ค้าเชียงรายเพิ่นมาขาย มาขายผ้าเพิ่นก็ได้ขายดีเด้พี่น้อง ยายน้อยสิมาซื้ออหย่างน้อมื้อนี้ อันนี้แม่ค้าเพิ่นมาจากเชียงรายเนาะจ้ะ พี่น้องเพิ่นอยู่บ้านนี้เพิ่นก็ เพิ่นมาทุกเสาร์ ตลาดบ้านเฮาสิมีแค่วันเสาร์ จักสิมีเที่ยหนึ่ง ฮัลโหลไปยัง
เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี จะไปกรีดยาง
เอฟ ซี จะไปกรีดยางจ้า
เอา ขายจักบาท
มื้อนี้ยายน้อยยายน้อยสิมา
ของใครนี่ ของข่อยแล้วเนาะ
เอาบ้านเราไปลงดู
ลบออกไหมล่ะไม่ใช่ว่าได้เงินแล้วก็บ่ลบออก
เอา ไปเบิ่งมีของกินหยังแน่นี่เนาะจ้า อันนี้สมผักแป้น
มาเปลี่ยน
บักพริกสิบบาท สมผักเสียน
สมผักเซียน
สมผักเสียน <laughs>
เอฟ ซี อันอันเอที่เธอก็ได้
ผัก
ที่เธอเว้าบ่คือ
ผักแป้นนั่นแบบเป็นมัดก็มีเนาะจ้านี่
ของข่อยกับมีพ่อได้ค้ำถงสองถงอยู่
งามงาม บักเขีย บักเขียเท่าไหร่แม่
สองสิบบาท
บักเขียสิบบาทพี่น้องเบิ่ง ของบ้านเฮาก็พอซื้อกินกันเนาะเที่ยวสิปลูกได้เนาะจ้า นี่ แม่ใหญ่มาขายแม่ใหญ่บ้านเฮาเนาะ
เอาเอาไปยัง
อันนี้ของหวานเอาซื้อของหวานไปกินทง นานี่นา นาเบียก
เออเรานั่งอยู่เรากันไปกินเหล้าอย่างนี้ โอ้ยว่าบ้าน
ผักปังก็มีเนาะจ้าผักปัง
ฉันไม่งามมาบุญไฟได้เฮ็ดที่ไปหมด
อันนี้ผักกัน
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวโอ้ไม่ยังก็ดูไปเก็บแท้
เอาไปอัน
เอาแต่จุ่มมันตัวนี้เนาะ
หน้ามาว่านเนี่ยเห็นก็เลยถอนมา
จ้า
เจ้าเสียวว่ากระเจียวขาวให้ข่อยไปขายให้
ฮะ
ดอกกระเจียวขาว
ดอกกระเจียวขาว
อ่า
เอามาปลูกบ่
โอ
เดี๋ยวขนมด้อกบัวก่อน
ยบ้านรองคำป้อมเขาซื้อมาแต่อาจสามารถปลูกดอก
ไปกินดอกกระเจียว
ไง
ละบาท
ป้านล่ะ
ดอกกระเจียวขาว
ยายน้อยซื้อ ขนม อันนี้ก็สิบบาทดอกบัวเนาะจ้า
ดอกบัว
อืม ปีหน้าก็ได้ขายแล้ว
โอ้ยข่อยขายมาบ่
จ่ายตังค์เพิ่นก่อนเนาะ
ขายบ่
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
เอามาปลูกไว้บ้านเนี่ยก็คือกันกับดอกกระเจียวอันนี้
หำถือไว้เนี่ย
เอาขึ้นก้อนอยู่ป่าวันนี้เนี่ย
ซื้อขนม
อันนี้อยู่ป่าเด้นี่
ขนมดอกบัว
ฟ้ามัน
ถุงละสิบบาท
ดอกกระเจียว
ทอนมาพี่แล้วเงินทอน
เอาสองถุงจ้า
ไม่เลยบ่ได้ทอนแม่นบ่
บัว
เอาคือได้มาฟังงู พักน้ำก็มี
ไปไปหารอเบิ่งอย่างอื่นก่อน
นมพักยาน
สมผักเสียนโอ้ยสมผักเสียงตำกัน อันนี้ก็ทอดรวมนะจ้าทอดรวมเป็น
จ้าเยี่ยมเลยค่ะมาโลด
จ้า อันนี้เพิ่นก็มาทุกเสาร์เนาะ วันเสาร์ถึงสิได้กินเด้อพี่น้องเด้อ วันเสาร์ถึงจะได้กินเพิ่นอยู่บ้านลุมเนาะจ้าเพิ่นเป็นคนเหนือ มาขายบ้านเฮา โอ้ยแม่ค้ามาสวยเถอะบ่ จัดของบ่ทันแล้วอยู่นี่
มาใส่กับหลีก็ดี
แม่ค้า
สวยแม่ค้าสวย
แม่ค้าสวยคนสวย
อืม
อันนี้ก็คนทางอีสานเฮาพุ่นล่ะ
ไม่สารเลย
เพิ่นนั่นมาได้แฟนอยู่ทางพี่
โบ ยว่าแม่ค้าพันในท้าแป้ง
วันนี้ แม่ค้าได้ทาแป้งแล้วนั่น บ่แม่นบ่ ใครสิซื้อก็มาซื้อเด้อวันเสาร์เพิ่นมาเที่ยนึงเนาะจ้ะ
จะเป็นหนี้กันว่า
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง บ้านเฮากับบ่ใครมีอัน อันของมาขายแบบนี้ปานใดเนาะคันบ่ฮอดวัน เสาร์เนาะจ้ะ นี่
ใช่หมูสดสดจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนาย จ้า
หมูสดสด
หมูสดสด
กี่บาทอีก
เบิดทุกมือไผมาสวยบ่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้
อ๋อ
ถ่ายรูปให้เอาห้าสิบ
อยู่พร้อมบ่
จ้า
มาค่ะ
อุ้ยน้องคางามเนาะ
น้องหนิงเอาอะไร
เอากระดูกหมูไปฝากคุณเจ๊ดาวจ้า
โอ้ย
เอากระดูกหมูเอา
แกง
ฝากเจ๊ดาว
เดี๋ยวไปเติม
ก็ดาว
เดี๋ยวยายน้อยเอา
โอ้ยงามแต่ว่าเนาะน้องคาเนาะ
อุ้ยมาเบิ่งก็ดูมาเบิ่งก็ดูนอคามัดเท่าไหร่จ้านอคา
มาละสิบบาทสิบบาท
มัดละสิบบาทก็พอกินอยู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ
ให้หอดโทษอีกว่า
เอาไป เอาไปลวก
นั่นเดี๋ยวคนนั่งขายอยู่นั่นดิ
กินหลายคาบบ่
อานมนมเอาต้มส้ม
ได้เยอะหน่อยอัน
คนนั่งขาย
ไปต้มส้ม
เอาหมูก่อนเนาะจ้า
เอาสิ
แม่ค้าไม่มีที่คีบเลยเนี่ย
อ๋อเอาแบบไหน
เอา
ติดมัน
เออ
เป็นสามชั้น
เอาเอาแบบนี้นะ
จีนเลย
เจ้าจิ้นติดมันตัว
วันนี้ต้องเหมือนคือแต่ติหนัง
ติดมันตัว แบบนี้เนาะ
เจ้า
หนัง
จ้ะ
นี่เนาะ เอาแต่ใดเจ้า
เอาแฮมเอาโลตัวใดเนี่ยเอาเกิงก็ได้
เอากึ่งนะ
เอาเกิงโลเนาะจ้ะยายหน่อยเอาเกิงโล
เอาร้อยเอา
รถเดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่
เอาร้อยไปเลยนะห้าหกขีด
ฮะ
ร้อยหกขีด
ร้อยหนึ่งโลเท่าไหร่คะ
เออเออ กิโลร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
เจ้า
จ้ะ
หกขีดร้อยหนึ่ง
จ้ะ
ติดมัน
ร้อยหนึ่งยายหน่อยซื้อหมู ซื้อหมูร้อยหนึ่งก่อนนะจ้ะ
อ้าวนี่ก็
อาทิตย์หนึ่งมันยังสิขึ้นมาเที่ยหนึ่งเด้
เอออันนี้ก็เกินไปละหกขีดเกิน
จ้ะ
<laughs> จำแพ้ไว้เหรอ ร้อยหนึ่งจ้ะ
อ๋อ
หกขีดครึ่ง
มาข้ามาลาดตลาดเนาะ มาลอกกาดก่อนมือนี่
จ้ะ เห็ดถอบลงแล้วน่ะ
ก็หันคนทั้งลุมเพิ่นมาอยู่เด้
แหละอ๋อแต่ย้ำได้อยู่นะเนาะ
จ้ะ ย้ำได้อยู่มัน
เออ
ถึงมันจะแก่มันก็ยัง
เออมันจะแสบอยู่ล้ำอยู่
แซ่บอยู่ลำดู ลำอยู่ก็คือแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
มันมีรสชาติเออ <laughs> ล้ำอยู่
จ้ะ
ล้ำแต่
ช่องช่องยายน้อยจะพา ดูตลาดมื้อนี้จะพาเบิ่งตลาดเนาะจ้ะ นี่สมน้ำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สมหมูพญทินถือหยังพญทิน บ้านเฮาเนี่ยก็สิเป็นบักพริกนี่แหละขายดีก็มง
สร้างภาพ
อืม
ข้าวมาแล้วเอา
บักพริก
เจ้าเป็นลงข้าว
พริกแห้งขีดเท่าใดเนาะพริกแห้งนี่
เอาอันนั้นบ่มีตี
เอา
บ่ฮักหอมแดงไหม หอมแดง
บักพริกนี่ขายดีมาย้ำใดเบิดย้ำนั่นจ้า ได้หยัง
เจ้าบ่
ได้กองเขา
บางทีก็บ่เอาเออเออบางทีก็บ่มาจะมีรุ่นฟังรุ่นเก็บ
บักพริกกองเอเล่อยู่เอาทำไม พ่อค้าขายมือเป็นหวัดผมได้นี่
ขาดผักหอมแดงผักหอมแดงเนื้อใช่ไหม
อย่าน้อยเอายี่สิบบาท เอาไปไว้หันละเนาะ
มันบ่แม่นสิผาจะผาปูช่วย
ยามบ่มีมามัน ยากตัว เพิ่นสิเอามา แค่ละรถแบบนี้ก็เบิดได้อพี่น้องเด้อบ้านเฮากินบักพริกดี อ้าว ม่วนดี เด็กน้อยเล่นน้ำเนาะจ้ะม่วนดี อ้าวเด็กน้อยเล่นน้ำแบบนี้ก็ สิว่ายน้ำเก่งเนาะจ้ะ เขาก็สิมีสระน้ำอยู่กลางหมู่บ้านนั่นแบบนี้นะจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยมาเล่นน้ำก็สิหัดว่ายน้ำไปในตัวเนาะ คือพอสมัยยายน้อยเป็นเด็กน้อยคือกันเนาะ ยายน้อยก็ไปเล่นน้ำ ห้วย ลำธารน้ำปลาเนาะจ้ะอันนี้แต่หมู่บ้านเขาเป็นหมู่บ้าน ใหญ่แล้วอยู่กลางบ้าน ก็สิมีสะพานลงไปแบบนี้เนาะจ้ะเด็กน้อยก็สิเล่นน้ำ นี่หมู่บ้านยายน้อยก็สิเป็นแบบนี้เนาะ อากาศดีดี อากาศสดชื่น เย็นสบายท้องฟ้า สองฝากฟังเขาก็จะเป็นแบบนี้มีสากลางบ้านจ้ะ บ้านยายน้อยสิอยู่ฟังพี่เนาะ ก็ถือว่าบ้านใหญ่เติบเนาะจ้ะ รถจอด อยู่ท่าน้ำ สวยงามบ่จ้ะพี่น้องสวยงามบ่ ชีวิต ของบ้านเฮาเนาะจ้ะของบ้านยายน้อยเนาะ บ้านภูเงิน ที่ไทยอีสานพี่น้องไทยอีสานชาวอีสานมา มาอยู่ร่วมกันหลายๆเนาะจ้ะเอาเลยลูกเอาเลย ร่วมกันเนาะจ้ะ เลิกโรงเรียนมาแล้วเด็กก็สิมาเล่นน้ำกันแบบนี้เนาะ นี่จ้ะ อ้าวอ้าวเอาโดดลงไป โอ้ว่ายน้ำให้เก่งเด้อว่ายน้ำให้เก่งเด้อ ว่ายน้ำมึงดูไผเก่งกว่าไผ นั่นแน่
จ้า จ้า
เบิ่งวิถีชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้วันเสาร์ยายน้อยมาแต่ กาดแล้วเนาะ ย่างย่างขึ้นดอยจ้ะพี่ ย่างขึ้นดอยพูดเห็นทางจริงปิงบ่ เดินมาเนาะย่างมา เฮ็ดหยังล่ะบักขามน้อยพูดผู้หนึ่งอยู่ในป่าเห็นบ่ขึ้นต้นบักขามอยู่ โอ้ยสองคน
คือลิงเออคือลิง
สองคนสองคนโอ้ยตายตก
เมื่อกี้ แค่เป็นลิง ได้เลย
ละ ต้นตะ ขึ้นไป ขึ้นบ่ เนาะ
สูงคนนะครับ
แล้วก็อยู่แบบสบายสบายบ่ได้เลี้ยง
ไม่เป็นลิง
ยากปานนั้นเนาะพ่อแม่ก็ไปทำงาน ลูกหลานก็อยู่บ้านเขาก็เล่นเล่น
เนี่ย
เด็กๆก็เล่นน้ำต้นไม้แบบนี้จ้ะขึ้นต้นประขามโอ้เห็นบ่ เห็นบ่
ก็สิขึ้นได้
โอ้ยน้อยๆเนี่ยก็สิขึ้นน้ำมูบ่เนี่ย
ว่าเขาไปเบิ่งเนื้อ
ขึ้นไปเบิ่งซื่อๆอย่าขึ้นจับดีๆแล้วลูกมันสิตกเด้อ จับดีๆนะ
ระวังตกเด้ออีคิว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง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  เบิ่งมันพากันขึ้นต้นไม้ อ่าบาทที่เนี่ย
ต้นไม้
โอ้
จับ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  จับจับ
เจ็บเจ็บจับจับไปละบัดนี้
จับจับจับ
ฮ้อนบ่
จับ
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
เออไม่สองตัวละ
อะ นี่จองตัวนี่พ่อแม่บ่อยู่บ้านเด้อจ้าพ่อแม่บ่อยู่บ้าน ปล่อยไว้น้ำอ้ายเนาะอ้ายอยู่เทิงกกใหม่
จับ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 
อันนี้น้ำเหนือน้ำเหนือมากับย่ามากับยายหน่อยเนาะจ้า
จับจับ
ไปย่างขึ้นดอยเฮา ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ
จับจับ
เฮ็ดหยังเนาะ นั่นน่ะ นอนอูอามตามอยู่หุ่น มาเด้อมาเด้อ
จับจับนี่ยังไง
ไปใส่เบิดบุพี่น้องเอ้ย นี่เด็กน้อยก็สิอยู่น้ำถนนหนทางนี้นะจ๊ะ จัก ไม่ใช่จอม ไม่ใช่จอมมาเอาอันเนี้ย ชีวิตบ้านบ้านน้ำเหนือภาษาโฮมก็ลูกโอ้ย แวะหันแวะนี่อยู่หลับ
แม่นหยัง
ฮ้อนเว้ย
คือเอาเที่ยวเจ๊
แกกบ่มีแนวแกกดอกไม่ใหญ่
หนูจะอยากกลับบ้าน
อันนี้ก็อยู่ชัยภูมิกับยายหน่อยดินี่นี่ไม่ใหญ่เฮานี่
ไปวัดสิ
บ่ได้ไปไม่ใหญ่มื้อนี้บ่มีรถขี่ ซาเล้งบ่อยู่
ไม่ไปสักเทื่อดอกสูผมไม่ให้ไปส่ง
นั่งรถทั่วไปอีแม่ อันนี้เพิ่นเลี้ยงหยังเกาะ เลี้ยงอึ่ง เลี้ยงแมงดา อยู่ใส่เบิดบุ
นั่นแหละมีเลยพี่เลยมีปลาน้ำแม่
มีปลาน้ำบ่
จ้า
ปลูกผักปลูกหญ้ากินในมื้อนี้แล้วเนาะจ้าพี่น้องเบิ่งบักพริกก็เป็นหน่วยแล้วนี่ บ่ได้ซื้อเนาะ อันใดเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด
เวลาไปแต่บุญนะ
มะเขือ
เออ บ่ได้กินจากน้อย
ตอนนี้แล้ง
เจ้าเฮ็ดบ่
พากันนั่งซุ่มกันอยู่บ้านนี่ล่ะ
เจ้ามาอยู่เตียน คนมาโดนแล้ว
กินข้าวง่ายกันละบ่เนาะแม่
ฉันได้กินแค่
ถ้าได้กินเที่ยได้หยังกินแลงกินไง
ต้มปลาไว้นะ
ต้มปลา
กินแต่ปลานะ
เป็นหยังคือหนาวมื้อนี้คือร้อน
ไข่ยังวะ ไข่ลงไป ไข่ คุ้มจะไข่กับไข่โลกกันนี่
ฝนฟ้าบ่มีกับพากันมาจุ่มกันเนาะจ้า นั่งเล่นน้ำ อันนี้ก็เป็นเพิงหญ้าเนาะศาลาน้อยหน้าบ้านเพิ่น
ไอ้มึงไปอีสานเมื่อใด
ไปอีสานบ่ได้ไปไปแต่สงกรานต์พุ่นแม่ใหญ่
ไปภูเขียว
จ้า ไปภูเขียว อันนี้แม่ใหญ่อยู่ภูเขียวเด้อนี่อยู่บ้านหยังเกาะ
บ้านแข
บ้านแขพากันย้ายมาอยู่พี่เนาะ ย้ายมาอยู่ภาคเหนือ
ไปหยังอีก
ไม่ได้